นี่ข้างหน้าคือตลาดมง เรามาถึง ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ กันนะคะ ก็อยู่อำเภอแม่วาง อำเภอแม่วางจังหวัด
เขาจะมองหา
เชียงใหม่
จอดจอดเดินเอาเหรอ ก็เขาเห็นมีรถเข้าไปก็เขาเห็นมีรถเข้าไปได้ แล้วที่ของกรมไทยอยู่ตลาด
เราไม่เข้าฟรีนะคะ โอ้
อะไรนะ
เข้าฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะคะ โอ้ แถวตรงนี้มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยเนี่ย น้องมาเที่ยวด้วย นั่น เนี่ยก็มีดอกไม้ให้ชมด้วยค่ะ เป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวนะคะ เราได้ชม แล้วก็ข้างในนนก็จะเป็นบ้านพักนะคะ เราไปเดินดู เดี๋ยวนะเช็ค ยี่สิบสาม ขุนวางยี่สิบสามองศาตอนนี้ เย็น เย็นสบายดี อันนี้ อันนี้คือต้นกุหลาบพันปีนะคะเนี่ย กุหลาบพันปีจะเป็นสีขาวแบบนี้ จะมีแต่บนยอดดอยอินทนนท์ค่ะ อันนี้แม่วางเราก็ใกล้ คืออยู่บนดอยอินทนนท์ละ ก็จะมีดอกไม้ เขาเรียกกุหลาบพันปี นี่ค่ะ ขุนวาง นี่คือขุนวางนะคะ เด็กๆไล่จับผีเสื้อกัน มีสำล้อ ที่นี่เป็นโครงการหลวงนะคะแต่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราขึ้นมา มาทรงงานตรงนี้ก็มา ปลูกต้นไม้ นี่คือรถ รถยนต์พระที่นั่ง รถแรนด์โรเวอร์ รถยนต์พระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จทรงงานที่สถานีทดลองเกษตรหลวงขุนวางวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เป็นนิทรรศการ นะคะนี่คือรถ รถแลนด์โรเวอร์ ท่านมาช่วยชาวเขาเยอะมาก แต่ก่อนชาวเขาก็จะปลูกฝิ่น ก็มาสอนให้ปลูกดอกไม้เมืองหนาว ปลูกพืชผัก เดี๋ยวนี้ไม่มีฝิ่นปลูกบนดอยบ้านเรา ก็จะมีแต่ผลไม้พืชผัก ขุนวาง ขุนวาง ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ ช้างไหม ช้างสีชมพู ถ้าเขาบานเยอะๆนี่จะออกมาเต็มเลย เรามาเที่ยวไวไป ฟ้าใสๆ สวยมาก สวยไหม คุณค่ะ นี่คือขุนวาง นางพญาเสือโคร่ง เราจะมาเดินดู ดูตลาดมง ดูว่าเขาขายอะไรกันคะ ขายตลาดมง ผักเยอะแยะเลย อ๋อ ผักเยอะแยะเลย
สตรอเบอรี่ก็มีนะ กล่องละร้อยเดียวค่ะ
ค่ะ
สตรอเบอรี่ไหมคะสั่งได้นะคะ ชิมก่อนได้นะคะ
ชิมกันนะ ขอบคุณค่ะ
ชิมก่อนได้นะคะ
อ๋อ เป็นต้นก็มีเนาะ
แล้วฉันไปตะมุตะมะไปเจอที่ที่ตลาดนัดบ้านเราอ่ะฉันซื้อไปอืมไม่น่าอร่อยก็เอาหรอก
ค่ะ ไปมา ค่ะ ไม่กลัวได้กินแล้วไม่ต้องกลัว
ในตู้ขอตู้ตู้มันค่ะ
อืมหวานมากเลย
อ๋ออยู่ไปรบป้อหมุนเนาะมา
สตรอเบอรี่หวานมาก
อยู่ตมมอมินค่ะ
ไปกิน
ใช่ตัวนี้อร่อยนะ
เป็นดอกไม้
สตรอเบอรี่ไหมคะแม่ กล่องละร้อยก็มีนะแม่
แล้วค่ะ
ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบนะแม่
นี่เป็นตลาดชาวม้ง ใส่จะต้องจับชายอีกแล้วมั้ง <laughs> ผักผลไม้
เพราะอย่างนะเจ้า
โอ้โห <laughs> ผักนักเนาะ
เจ้า
วันนี้คนบ่พอนักละ
เจ้าคนบ่ค่อยมี
ปีใหม่ถ้าจะนักเนาะ
ปีใหม่ก็พอประมาณอยู่เจ้าบัดนักเท่าใดแต่ก็มีอยู่
จ้า
ของก้นของก้นส่ง
อันนี้เป็นอะไรยังจ้ะ อะถั่วกะอ๋อ
ถั่ว ถั่ว มันเป็นตระกูลถั่วแขกนะเจ้าแต่ว่ามัน
เจ้ามันลาย
เป็นของดอยเจ้า
เจ้า
เอาไปกินสักถุงนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะเดียวกันเนาะ ต้นสตรอเบอรี่ต้นเล็กแกเอาไป อันนี้ยอดถั่ว โอ้ผักงามเนาะ อันนี้อันนี้ขายจะได้
ขายโลโลห้าสิบบาท
เป็นกิโลกะ
ห้าสิบโล ครึ่งมันได้ครึ่งมันขาย
ครึ่ง
ครึ่งโลมันขาย
อันนี้เหรอโลตะใด
โลห้าสิบเหมือนกัน
ห้าสิบเหมือนกันอันนี้ก็ห้าสิบ
ครับ
อ๋อ อันเอาเอายางละเกิงได้ก่อ
ได้กันได้กัน
เจ้า ยางละเกิง อันนี้เหรอกำตะใด
ตัวยี่สิบบาท
เอาอันนี้อันหนึ่ง อุดหนุนเนาะคุณลุงโอนได้ก่อสแกนดังได้ก่อ
โอ้ได้
โอนมาได้กะ
โอ้โอ้ปีนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้
เอาดีก่อนมันรวมกันเป็นตะไดอ่ะ
แต่เราเรา
อ๋อ สองอันนี้ก็ห้าสิบเนาะ
อ่ะ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเอออันปออยู่ เป็นเจ็ดสิบบาทเนาะ
ครับ
ปลูกเองกะ
เออปูเองถ้ามันปูนี่แต่ปูเองนี่ขายไม่ได้นะ
เออเนาะ
อืม
ขยันแตะ นี่ถั่วคุณลุงสวยๆนี่
ใช่ค่ะอันนี้
โลโลห้าสิบบาทเองอ่ะเนี่ย
โลห้าสิบบาทลำเตา
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ลำเตาแต่ที่นู่นถั่วหวาน
ครึ่งโล ครึ่งโลก็ขาย เอ่อถั่วหวานแกก็มี
อันนี้มันเป็นลำเตาใช่ค่ะ
ห้าสิบเหมือนกัน
ตัวนี้อร่อย
จ้ะ ลุงมาคนเดียวกะ
เออลูกมาคนเดียว
แล้วไผมาส่ง
ลูกมาส่ง
ลุงมาส่งอยู่บ้านอยู่ไหนฮะ
ลูกมัน
อยู่ลุ่มกะอ๋อ อันนี้มันมันก๋วยเตี๋ยวเห็นมันเป็นสีเขียวเนาะ
เออสีเขียวมีมันสีสีขาวมีมันมีมี
เอามันมีสองพันเนาะ
มีสองทางมีสอง
อ่า อันนี้เราก็ซื้อไปวันก่อนเราก็ซื้อนะ เอาแค่นี้ก่อน โอ้ บะเขือก็มี
อืมคือมี
บะเขือเท่าไหร่ คุณลุงชาวเขาบ้านเขาอยู่ข้างล่าง
ไม่อยู่ไหน
อยู่หางดงเจ้า
อันนู้นนะ
<laughs> มาแอวว่าจะมาพอดอกนั่นบานยังบุบานเจ้าเนาะ ไปปลายเดือนพุ่นเนาะ
เสาเนี่ย
เจ้า นั่นแถมไปตัวละ <laughs> สองอันสามอัน เจ็ดสิบบาทแม่ละเนาะ
เข้าครับมาแล้ว
เปาะคิดถูกแล้วนะ
ครับครับ
บัดดีขาดทุนนะ <laughs> เจ็ดสี่แล้วมันปิดกี่โมงนี่
ครับครับไม่ได้ เนี่ย ที่มันมันหกอ่าหกโมงแปดเจ็ดโมงเนี่ย
มืดนะเนาะมืดมืดจ้ะ
มืดแล้วมืดเลยนะเนี่ยมืดแล้วแบบ
อ๋อกำเดียวคนถ้าจะมาอยู่เขาแอลตั้งหลุมบุญอยู่เดี๋ยวเขาก็เลาะขึ้นมาจ้ะ
เข้าอยู่ได้รู้เนาะ ครับ
ไปแล้วเจ้า
เอา
<laughs> เจ้า
กระเป๋าไหมคะ
<laughs> ถ้ามีกระเป๋ากระเป๋าไม่นักเลยเจ้า <laughs> ใช้บตันเลยนะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็มีขาย ผลไม้ มะเขือส้ม มะเขือส้ม
อะไรเนี่ยมะเขือส้ม
กิโลเท่าใดก็
สิบห้า
ยี่สิบ แม่เอาเกิงโลได้ก่อ
ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะกินบตัน กิโลสิบบาทเนาะ เอา นั่นแหละเอาปนปนกันแดงพ่องเหลืองพ่อง
ออกสีนี้เนาะ
เจ้า เป็นกิโลสิบบาท ขายม่วนก็
มันก็เสาร์ที่มันก็ม่วนหน่อย
เนาะขายตึงวันเลยกะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเผื่อไปให้
เออขอบคุณเจ้า ปลูกเองล่ะ
ครับนี่ปลูกเอง
เจ้า ตลาดชาวเขา ซื้อผลไม้ เยอะแยะ อ๋อ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท เยอะแยะ เฮ้ยตายละ ใจไม่ดี
我今天个钱哦，我，本来起来，
ดูสิ
เดี๋ยวจะ
<laughs> ขายอะไรจ๊ะ อันนี้ผักกาดอะไรอย่าง กำตะใด
ยี่สิบค่ะ
เอาหนึ่งกำอ่ะ
ตัวนั่น
เก่งเนาะ
ไม่
ช่วยยายขายของอ่ะ
คณะด้วย
หืม
คณะด้วย
อ๋อ เป็นห้องผักกาดจ้อนเหรอ เอาไปแกงเนาะ
เออเจ้า
ผักขี้หูดก็มี
ปอเนอจะเงียบแล้วเนาะ ใส่แน่นอน เงินมันเต็มแล้ว
ดี
โอ้ยนอนนะ
โอ้อาจีโอ้
น่าเหรอ
ถ้าเป็นชาวเขาชาวมง <laughs> อ๋อ อันนั้นใส่สตังค์ <laughs>
มาลุ่มไม่นะ
โอ้
ไหนแล้วไป
ลองมานกะ กำลังขายได้กะ โอ้ เก่งเนาะ <laughs> ถ่าย ถ่ายรูปหน่อยละ ถ่ายรูปคนสวย อ่า ถ่ายยายด้วย นั่น เก่งมากเลย ช่วยขายของ
นี่มาแม่เจียวไหม
เล็กๆ นี่ผักกาดนี่ก็มี โอ้ย ยอดมะระหวาน มะระหวาน ผักคะน้า ตรงนี้มีแต่ผลไม้ เยอะแยะเลยอ่ะ <laughs> สตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดินดู แม่ค้า สแกนจ่ายได้ก่อ อ๋อ ได้เนาะ เอาให้แม่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนะคะ
เจ้า ที่ให้ชิมตะกี้นะหวานดีอ่ะ
เดี๋ยวหนูใส่อันใหม่ให้นะคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาเอานะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นเพิ่งขายมะเขือ
เอ็นใช่เนี่ยจีซีอ่ะ ไอ้เนี่ยปอมาเนี่ยปอไปเมื่อกี้ไปนอกนอกจีฟ้าเลยที่เอ็นใช่เราจุก
<laughs> หิวเต็มเลยเนี่ย <laughs>
กันแล้วแม่ได้ซื้อแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดิน
หัวสิบบาทนะคะ
โอ้อันนี้มัน ลูกใหญ่เนาะ ลูกเล็กๆบะมีกัน <laughs>
อ๋อ ไม่มีค่ะ
นี่มันแก่เนาะ
ค่ะ อันนี้นี่เอามาสำหรับไปปลูกค่ะ
อ๋อนึกว่าอันไปกิน
เวลาไม่เอาไปปลูกนี่
แม่จะเอาไปกิน
แม่ อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวแน่
กินได้เหมือนกันนะคะแม่ อันนี้หัวละสิบ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตะกี้เห็นเป็นถุงมาพูดตรงไหน เห็นเป็นถุงเมื่อกี้อ๋อนั่นไง อันนี้
อะไรเพิ่มคะ
อันอันนี้ลูกเล็กๆอันสิบบาทขายก่อน
ขาย
ขายโลเท่าไหร่
อ่าไอตัวนี้เหรอ
ค่ะ
ที่จริงเขาขายยี่สิบห้าบาทขายยี่สิบบาท
เหรอไอ้เมื่อกี้ทางโน้นเขาก็ใส่ถุงยี่สิบพอดีแม่เดินผ่านมาแล้วไงเลยว่าเออลองมาดู
อ๋อ แม่จะเอาแบบไหน
อ่าเอาลูกบนต้องใหญ่ที่เอาไปกินนะคะบ่ใจขายนะ
อ๋อ แต่ ในของหนูนี่มันจะแบบ
มันแก่แล้วเนาะ
เจาะผิวมันจะแก่หน่อย
อืม
แต่มันก็กินได้ค่ะปอกแล้วกินตังในได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างอื่นดีกว่าอันนี้แครอทขายจะได้
แครอทสิบบาทค่ะ
สิบบาท เอออันเอาแครอทดีกว่าเนาะ
อืมอันนี้บ่เอาแล้ว
เจ้าอันนั้นมาเอามันแก่ไปเนาะ
แต่ปอกแล้วก็กินได้นะ ตอนเช้าก็ปอกแล้วก็เอา กินอยู่ต้มกินอยู่ <laughs> ทำต้มจืด
<laughs>
ข้างในมันก็อ่อน
เออ จ้า
เปลือกมันจะแข็งนิดนึงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ